ตอนนี้เนี่ยนะครับในโลกเทคโนโลยีที่กำลังแบบโอ้โหเดือดสุดๆเลยเนี่ยมันมีสงครามหนึ่งที่เดิมพันกันสูงมาก เดิมพันกันด้วยอนาคตเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือสงครามชิป เอ ไอ ครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกผู้ท้าชิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า Groq ซึ่งเขากำลังจะเข้ามาปฏิวัติวงการนี้ด้วยเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่ามันแตกต่างแบบคนละเรื่องเลย คำถามใหญ่เลยก็คือ เฮ้ย แล้วราชาชิป เอ ไอ อย่าง Nvidia เนี่ยที่ครองบัลลังก์มานานแสนนาน จะโดนโค่นบัลลังก์แล้วจริงเหรอ คือเรื่องราวของ Groq นี่มันเหมือนมวยรองเลยนะครับ แบบไม่มีใครรู้จักแต่มีหมัดเด็ดซ่อนอยู่อะแล้วกำลังจะก้าวขึ้นเวที เพื่อท้าชิงกับแชมป์รุ่นยักษ์เลย โอเค ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าหมัดเด็ดของ Groq คืออะไรเนี่ย เราต้องมาเข้าใจภาพรวมกันก่อน ว่าทำไมทำไมวงการ เอ ไอ ถึงต้องการฮีโร่คนใหม่ ตอนนี้เขากำลังเจอกับปัญหา หรือว่ากำแพงอะไรกันอยู่ คำนี้สำคัญมากเลยนะครับคำว่า เอ ไอ inference ถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันคือขั้นตอนการใช้งานจริงของ เอ ไอ ครับ คือทุกครั้งที่เราพิมพ์คุยกับแชทบอทหรือสั่งให้ เอ ไอ สร้างรูปภาพให้เนี่ย นั่นแหละครับคือ inference ซึ่งมันสำคัญยังไง ก็เพราะว่าตอนนี้โลกเรากำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคของการสร้าง เอ ไอ ไปสู่ยุคของการใช้ เอ ไอ กันจริงๆจังๆในทุกๆวันแล้วนั่นเอง แล้วประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือไอ้เจ้าฮาร์ดแวร์ที่เก่งมากๆ ในการฝึก เอ ไอ เนี่ย เปรียบไปก็เหมือนนักกล้ามที่ยกของหนักๆ ได้สบายๆ มันอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการใช้งานจริงก็ได้นะ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาแชทบอทตอบเราเนี่ย มันไม่ได้คิดคำตอบออกมาทั้งประโยคพรวดเดียวนะครับ แต่มันจะค่อยๆ สร้างออกมาทีละคำทีละโทเค็น ซึ่งแปลว่าหัวใจสำคัญตรงนี้มันไม่ใช่พลังมหาศาลละ แต่มันคือความเร็วในการตอบสนอง หรือที่เขาเรียกกันว่า latency ที่มันต้องต่ำมากๆ ต้องเร็วปรี๊ดเลย และนี่แหละครับ คือปัญหาคอขวดของจริงที่เขาเรียกกันว่า the memory wall หรือกำแพงหน่วยความจำ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ สมองของ เอ ไอ หรือตัวชิปเนี่ยมันคิดเร็วมาก เร็วแบบสุดๆเลย แต่ว่าหนังสือที่มันต้องใช้เปิดดูข้อมูล หรือตัวโมเดล เอ ไอ เนี่ยดันไปเก็บอยู่ในห้องสมุดที่อยู่คนละตึก ซึ่งก็คือหน่วยความจำภายนอกนั่นเองไอ้เวลาที่มันเสียไปกับการวิ่งไปวิ่งกลับเพื่อเอาข้อมูลนี่แหละครับ คือตัวการหลักเลยที่ทำให้ เอ ไอ มันตอบช้า ไม่ใช่ว่าสมองมันคิดช้าซะหน่อย แล้วพอมีปัญหา แน่นอนครับ ก็ต้องมีคนคิดหาทางออก และนี่คือที่มาของ Groq บริษัทที่ก่อตั้งโดยหนึ่งในทีมงานหัวกะทิของ Google เลยนะ คือเป็นคนที่เคยสร้างชิป ที พี ยู มาก่อน แล้วเขาก็มาพร้อมกับปรัชญาการสร้างชิปที่แบบโอ้โห ฉีกทุกตำราที่เราเคยเห็นมาเลย ปรัชญาของเขาเนี่ยฟังดูง่ายมากเลยครับ ซอฟต์แวร์เป็นคนวางแผน ส่วนฮาร์ดแวร์มีหน้าที่ทำตาม คือแทนที่จะไปสร้างฮาร์ดแวร์ให้มันฉลาดมากๆ ซับซ้อนสุดๆ Groq กลับทำตรงข้ามเลย คือทำให้ฮาร์ดแวร์มันเรียบง่ายที่สุด แล้วย้ายความฉลาดทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Compiler แทน ให้เจ้า Compiler นี่แหละ วางแผนการคำนวณทุกอย่างไว้ล่วงหน้าเลย แบบเป๊ะๆทุกขั้นตอน พอถึงเวลาทำงานจริงฮาร์ดแวร์ก็แค่ทำตามแผนที่วางไว้อย่างเดียวเลย ผลลัพธ์ก็คือมันเร็วแบบไม่น่าเชื่อ แล้วคำถามคือเขาจะทลายกำแพงหน่วยความจำที่ว่านั่นได้ยังไงคำตอบมันง่ายมากเลยครับ ก็แค่ย้ายห้องสมุดมาไว้บนโต๊ะทำงานซะเลยสิ Groq เนี่ยเขาเลือกใช้หน่วยความจำที่เร็วสุดๆ ที่เรียกว่า S RAM แล้วฝังมันเข้าไปบนตัวชิปโดยตรงเลย ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกล ทีนี้ถึงแม้ว่า S RAM ในแต่ละชิปจะมีความจุน้อยก็จริงนะ แต่เขาก็แก้ปัญหาด้วยการเชื่อมชิปหลายร้อยตัวเข้าด้วยกัน นึกภาพเหมือนเป็นกองทัพมดนะครับ ที่ทำงานประสานกันแบบเป๊ะๆ เพื่อรองรับโมเดล A I ขนาดใหญ่ ๆ ได้สบาย และผลลัพธ์ที่ได้จากสถาปัตยกรรมแบบนี้เนี่ย มันคือสิ่งที่เรียกว่า determinism ครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือความแน่นอน หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าชิปของ Groq เนี่ยจะให้ประสิทธิภาพและความเร็วเท่าเดิม เป๊ะๆ ทุกครั้งที่ทำงานเลย ไม่มีการแกว่ง ไม่มีช้ามีเร็วให้เราต้องลุ้น ซึ่งเรื่องเนี้ยสำหรับโลกธุรกิจแล้วสำคัญสุดๆ เลยนะครับ เพราะมันหมายความว่าเราสามารถการันตีคุณภาพของบริการได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับว่าพอเทคโนโลยีมันล้ำขนาดนี้ มันก็ต้องมีคนเห็นคุณค่าสิครับ แล้วพอคนนั้นเป็นนักลงทุนรายใหญ่ของโลกด้วยนะ โอ้โห ตัวเลขที่ตามมานี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเดิมพันกับ Groq ไปมากขนาดไหน หกจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ย้ำอีกทีนะครับ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือมูลค่าประเมินของ Groq ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ส่งให้เขากลายเป็นยูนิคอร์นตัวล่าสุดของวงการไปเลย ซึ่งตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่านักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่ไอเดียที่ดีนะ แต่เขามองว่านี่แหละคืออนาคต แต่เอาจริง ๆ เงินอย่างเดียวมันก็ยังพิสูจน์อะไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ แล้วมีคนใช้จริงไหมคำตอบคือ สองจุดเจ็ด ล้านคน นี่คือจำนวนนักพัฒนาที่แห่กันเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม Groq Cloud ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า แค่นั้นเองนะ มันแสดงให้เห็นแล้วว่าความต้องการ inference ที่มันเร็วแบบสุดๆ เนี่ย มันมีอยู่จริง แล้วก็ร้อนแรงมากๆ ในตลาดตอนนี้ และนี่อาจจะเป็นดีลที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของบริษัทเลยก็ได้ครับ นั่นคือการจับมือกับ Saudi Aramco ด้วยมูลค่ามหาศาลนะครับ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ เพื่อไปสร้าง A I Cloud ของประเทศซาอุดีอาระเบียเลยนะ คือดีลเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้ว แต่มันคือการปักธงประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่า เฮ้ย Groq คือผู้เล่นคนสำคัญในสนามโครงสร้างพื้นฐาน A I ระดับโลกแล้วนะ แต่ท่ามกลางข่าวดีทั้งหมดนี้ เส้นทางที่ดูเหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเนี่ยนะครับ Groq กลับต้องมาเจอกับอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด เป็นปัญหาที่พวกเขา control อะไรไม่ได้เลย แผนการทั้งหมดเนี่ยต้องสะดุดลงครั้งใหญ่ครับ พวกเขาได้ก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่า manufacturing hell หรือนรกแห่งการผลิต ซึ่งเป็นวิกฤต supply chain ที่คุกคามอนาคตของทั้งบริษัทเลย และผลกระทบมันรุนแรงแค่ไหนครับ ดูตัวเลขนี้ครับ จากเป้ารายได้ที่เคยตั้งไว้สูงถึง สองพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ความจริงที่เกิดขึ้นคือ เหลือแค่ ห้าร้อย ล้าน คือรายได้มันหายไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบมันอยู่ที่นี่ครับ วิกฤตโรงงานของ Samsung ที่เท็กซัส คือชิปรุ่นใหม่ของ Groq เนี่ยที่จะใช้เทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร ซึ่งมันจะแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ เขาเดิมพันทุกอย่างไว้กับโรงงานแห่งนี้ แต่โรงงานกลับสร้างเสร็จไม่ทัน เจอปัญหาความล่าช้าอย่างหนัก จนทำให้กำหนดการผลิตต้องเลื่อน แล้วก็เลื่อน เลื่อนออกไปถึง สอง ปีเต็ม ผลก็คือ Groq ต้องติดแหง็กอยู่กับชิปรุ่นเก่า สิบสี่ นาโนเมตร ที่ทั้งประสิทธิภาพและต้นทุน มันสู้กับคู่แข่งในตลาดได้ยากขึ้นเยอะเลย เมื่อหลังชนฝาแบบนี้แล้วก็เสียเปรียบเต็มๆ Groq จะสู้กลับยังไง นี่คือยกสุดท้ายแล้วครับ ที่จะตัดสินอนาคตของวงการ เอ ไอ โอเค เรามาเทียบกันหมัดต่อหมัดเลย ระหว่าง Groq กับ Blackwell ซึ่งเป็นชิปตัวล่าสุดของ Nvidia ต้องยอมรับตรงๆว่าถ้าดูเรื่องปริมาณงานโดยรวมหรือ Throughput เนี่ย Nvidia อาจจะดูเหนือกว่า แต่แต่ถ้าเรามาดูในสังเวียนของความเร็วในการตอบสนองหรือ Latency เนี่ย Groq ยังคงเป็นแชมป์ที่ไม่มีใครล้มได้ครับ และสำหรับการใช้งานที่ต้องการการโต้ตอบแบบ Real Time แบบทันทีทันใดนะ ไอ้ความเร็วนี้แหละคือทุกสิ่งทุกอย่างเลย และนี่อาจจะเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายของ Groq ก็ได้ครับ นั่นก็คือเทรนด์ที่กำลังมาแรงมาก ๆ ที่เรียกว่า Agentic เอ ไอ มันคือ เอ ไอ ที่ไม่ใช่แค่ตอบคำถามเราแล้วจบนะ แต่มันสามารถคิด วางแผน แล้วก็ทำงานต่อ ๆ ไปได้เองเลย ลองนึกภาพวงจรการทำงานของมันนะครับ มันจะเป็นลูปแบบนี้ คิด ลงมือทำ สังเกตผลลัพธ์ แล้วก็กลับมาคิดใหม่ เห็นไหมครับว่าถ้าแต่ละรอบของการคิด มันเกิดอาการหน่วง หรือช้าไปแค่เสี้ยววินาที ทั้งระบบมันจะพังทันที แต่ด้วยความเร็วระดับเกือบจะทันทีของ Groq เนี่ย มันทำให้เอเจนต์พวกเนี้ยคิดได้เร็วแบบโอ้โห เร็วสุดๆ ไปเลย แล้วถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ ลองฟังเสียงจากคนที่ได้ใช้เทคโนโลยีนี้จริง ๆ ดู เขาบอกว่าแค่ข้ามคืนเดียว ความเร็วแชทของเราพุ่งขึ้นไปจุดจุดหนึ่ง ในขณะที่ต้นทุนลดลงไป แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผมอึ้งไปเลย จนต้องเพิ่มการใช้งานเป็น สาม เท่า ตอนนี้เราหยุดใช้มันไม่ได้แล้วจริง ๆ แค่คำพูดนี้คำพูดเดียวมันบอกทุกอย่างเลยนะครับ ว่าเทคโนโลยีของ Groq เนี่ยมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ขนาดไหน และสุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีของ Groq มันจะปฏิวัติวงการได้จริง ๆ ก็ตาม แต่ในสงคราม เอ ไอ ครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่เทคโนโลยีอย่างเดียว มันวัดกันด้วยกำลังการผลิตมหาศาล แล้วก็สายป่านที่ยาวกว่าด้วย คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วนวัตกรรมที่มันสุดยอดมากๆ เนี่ย แค่อย่างเดียวมันจะเพียงพอให้มวยรองตัวนี้โค่นแชมป์โลกลงได้จริงๆหรอ นี่คือคำถามที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปครับ